มะม่วงครับ4 โล 100 4 โล 100 สวัสดีคร
ครั
บัพบกับช่องแป๊บแมคโค
บ อะไรของพ่อเนี่ยคนละช่องแล้ววัวแล้ว
ก้าวรูบิกจ้ะก้าวรูบิกมาแล้วนะครับ
บิด
ก็มานั่งทำอะไรหน้าสลอนเนี่ย
เออ
จะออนานไหม
พูดไม่ออก นี่
พูดไม่ออกก็เขียนเอา
วันนี้น้องก็จะมารีวิวรูบิก 4x4 เมนใหม่ของเจ้า
4x4 เมนใหม่
ก็รูบิกลูกนี้ชื่อว่าอะไร
ไม่รู้เลย
YJ MGC 4x4
โอ้ขออีกทีที่
YJ MGC 4x4
YJMCC
MGC
MGC
ตัวนี้ MGC
4x4
ใช่
เป็นยี่ห้อมันเหรอครับ
ใช่ YJ MGC 4 โลร้อย
อ้าวมาอีกแล้ว4 โล 100มาอีกแล้ว รูบิกครับ4 โล 100 4 โล 100เฮ้ยมัน4 โล 100จริงไหม
ไม่ใช่
นะ
ลูกเนี้ยพ่อ
โอ้4 ลูกร้อยก็มา
สี่ลูกร้อย เอาเข้าเรื่องก่อน
งานเข้าแล้ว เอาครับ
มา
มา
ลูกนี้คืออาจจะเป็นเมนใหม่น้องก็เลยก็ได้เอาว่าน้องก็จะเล่นอยู่3อีเวนต์ก็คือซูไบชูชีวีซีและฟูบัตโก
ครับผม
เปิดอันนี้น้องไม่เคยเปิดมาก่อนนะ
โอ้ยมันมีสองขยอดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย
ถูกต้อง
นะครับมีตัวหลักแล้วก็มีเขาเรียกว่าปลอกมันเนาะตัวครอบมัน
ตัวครอบ
พ่อถามหน่อยว่าเขาทำมาเพื่ออะไร
ไอตัวครอบเนี่ยนะรู้ไหมทำไมเข้านี้นะคะเพราะถ้ามีตัวครอบเขาก็ดูนะ
เอ๊ะ อ๋อมันจะหล่นเหรออ๋อตัวนี้เป็นตัวแบบรัดไว้ใช่ไหมครับ
หล่นมันหล่น ไม่ให้มันร่วง
อ๋อไม่ให้มันร่วงว้าว
อ่ะมา
แค่กล่องนี้ก็แบบรู้สึกว่ามัน Amazing แล้วนะ
ถูกต้อง
ถอด ฟื
นี
โอ้ยเป็นไงล่ะอ้าวรูบิกหายไปไหนอ่ะ
่ อยู่นี่
อ้าอุ้ยนัวเจ้าก็บอกไปเนาะ
นี่นะท่านผู้ชม YJ MGC 4x4 เราเป็นอย่างนี้
อยู่ในนี้นะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูรูบิก
ครับ
เดี๋ยวดู accessory box กันก่อน
accessory คืออะไรอ่ะ
ก็คือเขาเรียกว่ากล่องอุปกรณ์
กล่องอุปกรณ์นะ
กล่องอุปกรณ์เขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะมี
ครับ
screwdriver
screwdriver โอ้ยสำเนียงภาษาอังกฤษนี่เป๊ะมาก
screwdriver ก็คือไขควงมีแม่เหล็กแถมมาให้อีก
ไขควง แม่เหล็กด้วยเหรอ
ใช่อันนี้แม่เหล็กแถมมาให้แล้วก็จะมีสปริงแถมมาให้
มีสปริง
เอาไปเปลี่ยน
สปริงไม่ทำอะไรอ่ะ
ได้ครับ
เปลี่ยนข้างในนี่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันมีสปริงด้วยเหรอรูบิก
มีเขามีสปริงมีทุกรุ่น
พ่อไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ย
มีทุกรุ่นสปริงครับ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ยในแกนกลางของมัน
แกนกลางอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องแล้ว
อยู่ในแกนกลางอย่างนี้เหรอ
ใช่ มาอันนี้เราก็เก็บไปก่อนอันนี้ไม่มีอะไรมาก
อ่ะ กล่องมันเป็นยังไงกล่อง เฮ้ยนี่ใครอ่ะมีรูปด้วยท่านผู้ชม
อันนี้ ก็คือ
ใครอ่ะ
คนผลิต
คนผลิตเกี่ยวอะไรกับรูบิก
ใช่ เขาเป็นคนผลิตรุ่นนี้เลย
เป็น รุ่นนี้เลยคนนี้เหรอเขาเล่นรูบิกได้กี่นาทีอะสถิติเขาเท่าไหร่หรือว่าไม่เกี่ยว
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้เขาไม่ได้เล่นรูบิกนะเขาที่จำได้
อ๋อแต่เป็นคนผลิต
ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
อันนี้อ่ะไอเอ็ม
พ่องงว่าจะแล้วเอารูปเขามาเพื่ออะไรใส่รูปของตัวเองเพื่ออะไร
ก็ไป นั่นดิ
เนาะ
ไปถามเขาเองแล้วกันนะ
นึกว่าอันดับหนึ่งของโลก
อันหนึ่งก็คือยูชันดูที่เราเล่นไปเมื่อวันก่อน
อ๋อเหรออ่ะไป
อ่ะ MGC นี่คือแบรนด์ไม่ค่อยดังนะแต่แบรนด์ไม่ค่อยดังแต่มันมาดังตรง
จริงดิ
4x4 ตัวนี้แหละ
อ๋อเหรอ
เพราะ 4x4 เขานิยมใช้กันมาก
แบรนด์ดังๆนี่มีอะไรบ้าง
แบรนด์ดังๆก็มีแกนโมยู
แกนโมยู
มีแค่นี้หรอ
แค่นี้
แกนโมยู
MGC นี่คือมาอันดับหลัง
ท้ายๆเลยอ่ะ
แล้วพวก 3x3 เนี่ยเขาผลิตไหม
ผลิต
ผลิตเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รับความนิยม
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ๋อมารับความนิยมคือ 4x4
ถูกต้อง
เพราะอะไรอ่ะ ทำไมมัน
4x4 เขาทำออกมาดีมากๆมันดีกว่าโมยูอีก
อ่ะดียังไงอ่ะเอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิ
อ่ะนี่อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกยังอยู่เลยเนี่ย
สดๆร้อนๆเลยท่านผู้ชมเพิ่งแกะออกมาจากเคอรี่เลยเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ แกะดาบนะแกะดาบออกก่อนดึงออก อ้าว 4x4 เนี่ยพ่อซื้อให้ไปแล้วเหรออันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแต่น้องน่าจะเอาไว้ไปการแข่งขันด้วยไง
แล้วทำไมซื้อมาใหม่อีกอ่ะ อ๋อเป็นตัวหลัก
เก็ตไหม ตัวหลักอันนี้ warming แน่ๆ
แล้วถามหน่อยเล่นเก่งนี่ยังกับ 4x4
ยังจำ Penalty OL ไม่ได้เหลือสุดเดียว
เซลตี้โอเอล
อ้าวแต่4คูณ4 เหมือนกันไม่ใช่เหรอพ่อ
เพราะมัน ยาวมาก
เออ
ใช่แต่อันนี้มันเป็น warm และอันนี้เป็น main
เออเหรอ
เป็นรูปหลัก
โอเค
โอ้โห
ไปยังไงต่อเราให้ท่านผู้ชมฟังดิ
ลูกนี้มีแม่เหล็กนะจะบอกก่อน
อ๋อข้างในเป็นแม่เหล็กเหรอ
ถูกต้อง ก่อนเดิน first impression หรือ first turn
First turn
บิดครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ three
บิดเลย
two one
เฮ้ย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 
two
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยท่านผู้ชมดูหน่อยอุ้ยอุ้ยเสียง
มันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ
รู้สึกยังไงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟึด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 
มัน นี่มันไม่เหมือนหินยีที่เราเล่นปัจจุบัน
เออเหรอ
นี่อันนี้มันแห้งๆเลยอันนี้แห้ง
มันมีความ
แห้ง
พลิ้ว
ใช่มันมีความอุ้ยดูดิครั้งหนึ่งสอง
เขาหนึ่งไปเลยอ่ะ
ใช่มันมีความแห้งมาก อันนี้แห้งแล้วก็กรอบ
มันกรอบด้วย
กรอบลื่นๆค่ะ
โรยน้ำจิ้มหน่อยนะกรอบๆแห้งๆเลยนะ
โอ
แล้วเข้าปากโอ้โหอร่อยเลยล่ะ
้ แต่เล่นมุก
อะไรเล่า
พี่ก็เล่นมุกจังเลย
โอ้ พ่อก็นึกว่าผัดไทย
นี่มีแม่เหล็กเลยนะพอดูในแรงแม่เหล็กชัดมาก ตึ๊บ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 เลยแล้วก็ให้ดู
อ๋อ
cutting corner
cutting corner คือ
เนี่ย cutting ก็คือสมมติเราบิดอย่างเงี้ย รูบิกซีธรรมดาจะทำไม่ได้เลยถ้าเราบิดอยู่ดีแล้วมันจะติดมันจะป๊อปทันทีแต่นี้มันทำได้
เหรอ เด้งกลับเหรอ
เนี่ยนะ reverse
Cutting corner reverse
โอเคดีมากสำหรับ cutting corner แล้วก็
นี่
reverse first turn ก็ดีมากเหมือนกันแม่เหล็กแรงมาก
แม่เหล็กแรงมากผิวมันเป็นยังไงผิวอธิบายท่านผู้ชมฟังหน่อยผิ
UV พอผิว UV
วมันมีความมัน
เงา
เงา มีความมันและเงาด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยเงา
ใช่
ดูดิมันไม่มีความหยาบเนาะ
เงามาก ก็เหมือนอันเนี้ยลูกก่อน
ลูกนี้ก็เงาไอ้ผิวหยาบๆเป็นยังไงอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมผิวหยาบๆเนี่ย
ใช่อันนี้เงาตัวนี้
นี่ใช่ไหม
frosted กับ UV อันนี้ UV
คืออะไรอ่ะ Frosted UV
frosted ก็คือผิวด้าน
ผิวด้าน
ด้านแล้วมันจะไม่มีสะท้อนแสงส่วน UV มันจะเล่นกับแสง
เงาวูบวาบเลยโอเค
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราให้พ่อลองบิดดูนี่คือคนไม่เคยเล่นรูบิก
โอ้โหมีตั้งสี่แล้วท่านผู้ชม
มั่วแล้วอ้าวมั่วแล้ว
เอาไม่เป็นอ้าวแล้วแก้ไม่เป็นด้วย
แก้เป็นได้แต่ถ้าเจอ
แก้ไม่ได้เหรอ
parity OL ก็จบ
โอเค
แต่ลองแก้ให้ดูนะ
มั่วไปเฮ้ย
แก้ให้ดูเลย
เดี๋ยวมันมีอะไรต้องบอกท่านผู้ชมอีกไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างนอกจากความเขาเรียกอะไรความกรอบแล้วความเงาแล้ว
อันนี้ก็คือต้องแนะนำว่าถ้าใครได้ไฟฟุก น่าว่า ไปใส่เขาเรียกว่าอะไรเวทไฟ
เดี๋ยวไฟคืออะไร
น้ำยาที่ทำให้หนืด
อืม
เพราะตัวนี้มัน ลื่นมาก
อืม
มันลื่นที่สุดเลย
สรุปแล้วยังไม่ได้ถามเลยว่าชอบหรือเปล่าคนที่เล่นรูบิกอ่ะถามป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊าไม่รู้เรื่องหรอกเพราะป๊าป๊าเหมือนเอาทองมาให้ไก่อ่ะไก่มันก็ไม่เห็นคุณค่าใช่ไหมเพราะมันไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง
ถูกต้อง ถูกต้อง
เหมือนกันนะเอารูบิกมาให้พ่อพ่อก็เล่นไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ยังไงแต่รูบิกมาให้กับคนที่ชอบและคนที่ชอบรู้สึกยังไง
ถูกต้อง แล้วก็ถือว่าเป็น main cube แน่นอนมันดีมาก
ดีมากเลยใช่ไหม
มันดีจริงๆ
ฟันธงฟันธงฟันธงว่า work ใช่ไหม
work
ถ้าใครอยากไปซื้อก็
แนะนำไปซื้อได้เลย
น้องก้าวฟันธงแล้วนะ ว่าโอเคเลยผ่านนะสำหรับ ยี่ห้อนี้
ถูกต้อง YJ MGC Evo ค่ะราคาถูกแล้วดีด้วย
เท่าไหร่บอกท่านผู้ชมหน่อย
400
ถูกแล้วเหรอ400เนี่ย
นะ
400นี่ถูกแล้วเหรอ
400ถูกในประเภท 4x4 มากๆ
อ๋อเหรอ
400โคตรจะถูกในหมู่รูบิก
อ๋อเหรอ
มันถูกมากๆไอ้
ธรรมดามันประมาณเท่าไหร่ครับ
ธรรมดานะมันพันกว่า
โอ้เออถูกจริงอ่ะ400เอง
ถูกต้อง
อืม
มันถูกมากในประเภทรูบิก
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
ข้อสรุปก็คือดีมากๆแนะนำถ้าใครอยากเล่นได้ 4x4 ถูกๆมีแม่เหล็กเอาไปเล่นใหม่
นี่เลยครับ
ก็แนะนำเลย
นี่เลย
YJ MGC 4x4
นี่เลยนี่เลยจัดไป นี่สั่งกี่วันเนี่ยถึงจะได้
2 วัน
2 วันนี้เหรอ
ถูกต้อง
อ๋อสุดยอด
อันนี้ค่าสั่งจากช็อปนอกนะเพราะว่ามันจะถูกกว่า
แล้วเหรอ
เพราะว่าถ้าสั่งคุณพูดในร้าน QQ อันนี้ไม่ได้อะไรนะ QQ มันจะแพงกว่า600 แต่อันนี้ถ้าสั่งในของนอกมันจะถูกกว่า
เออ อืม ของนอกนะ โอเคมีอะไรบอกท่านผู้ชมอีกเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับรูบิกลูกนี้
ถ้า รูบิกลูกเนี้ยก็ถือว่ามันก็ถ้าใคร จะเอาไป loop แล้วก็ loop ได้แล้วแต่คนชอบว่าจะ loop แบบไหน setting แบบไหนแต่ว่าแค่นี้มันก็ดีแล้ว
อืม อืม
แต่เอาจากโรงงานมามันจะแข็งๆหน่อย
ไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องไปอะไรเล่นไปเรื่อยๆมันจะเหมือนแบบรองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวจะเข้ามือเอง
รองเท้าใส่ไปเรื่อยๆมันจะกัด
โอ
มันกัดแรกๆมันจะกัดอันนี้มันแรกๆมันก็จะแน่น
้ อืม
เล่นไปมามันก็จะดีเอง
โอ้โห
นั่นแหละ
สุดยอดครับทุกผู้ชมอ่ะใน EP นี้นะครับ ก็ฝากยังไงนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องก้าวรูบิกให้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครคิดว่ามันสนุกและได้ความรู้มากๆให้กระทืบและกระทืบแชร์กดทุกอย่างในโลกนี้เพราะเราจะไปถึง
ครับผม สนุกมาก เย้ โอ้โห เอาให้ระเบิดระเบ้อไปเลย
100 subscriber ด้วยกัน
ขั้นแรกเราเอา100 subscribe ก่อนท่านผู้ชม ช่วยหน่อย ช่วยน้องก้าวหน่อยนะครับมา
ใช่ครับผม
กดไปเลยกดย้ำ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 ไปเลย
กดเข้าไปกดเข้าไป
มีพี่มีน้องมีลุงมีหลานมีป้ามีอาลุงป้อมลุงตู่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ช่วยมากดให้หน่อยท่านผู้ชม
ไปเร็ว
เอาให้ถึง
100 subscriber
100 subscribe ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปครับผมกับการูบิก
คลิป ไป แต่คลิปต่อไปน้องก็มีเซอร์มาให้
อ่ะ ยังไงพี่
คลิปต่อไปนี่ แกนลูปโน2เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวนี้ให้
จัดไป
คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนแล้วเจอกัน
เย้